แป๊บนึงนะ ฮัลโหลครับ อ๋อได้ครับได้ครับ ได้ครับ งั้นเป็นพรุ่งนี้นะครับ โอเคครับ ครับผม งั้นไว้เจอกันนะครับครับสวัสดีครับ ไอ้แก้ม กินเค้กสิ ผมมีอะไรจะเซอร์ไพรส์คุณด้วยนะ
อืมค่ะ เออ เค้กร้านนี้นี่อร่อยมากเลยนะคะกินจนหมดเลยอ่ะ
คุณกินเค้กจนหมดแล้วคุณไม่เจออะไรเลยเหรอ
หึ เจออะไรคะแก้มก็ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะนอกจากเค้กนะ อะไรเหรอคะ
นี่หรือเปล่า
โอ๊ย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 
หรือว่าคุณกลืนเข้าไปแล้วอะ
โอ๊ย
ผมว่าคุณรีบคายออกมาเลยเร็วๆ
โอ๊ยปิดแทนนี่ทำอะไรเนี่ยโอ๊ย นี่ให้แก้มคายอะไรฮะ
ผมจะเซอร์ไพรส์คุณแต่งงานน่ะแล้วผมก็เอาแหวนเพชรใส่เข้าไปในเค้ก
จริงเหรอคะ ฮะแหวนเพชรเลยเหรอนี่ทำไมแก้มไม่เห็นอะไรเลยอ่ะในเค้กไม่เห็นมีอะไรเลยนะ
น้อง
โคตรเบื่อไอ้พี่ทามันเลยอ่ะ แกช่วยฉันคิดหน่อยสิว่าทำยังไงดีอ่ะถึงจะเลิกกับมันได้อ่ะ
เออคุณลูกค้าครับเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ
ก็น้องเด็กเสิร์ฟคนนี้ ผมให้เขาเอาแหวนเพชรใส่เข้าไปในเค้กเพื่อที่ผมจะเซอร์ไพรส์แฟนผมแต่งงาน แต่ตอนนี้แหวนเพชรของผมมันหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
เออเออคุณเป่าครับ ผมไม่ได้เอาไปจริงๆนะครับ ผมก็ทำตามที่เขาบอกทุกอย่างเลยนะครับ
ไง ยังจะโกหกอีก
เออคุณลูกค้าครับผมว่าคุณลูกค้าเนี่ยใจเย็นก่อนนะครับ ผมว่าเป็นไปไม่ได้อะ เพราะว่าพนักงานในร้านของผมซื่อสัตย์ทุกคนครับ
แล้วแหวนของผมมันจะหายไปไหนอ่ะ
อืม ร้านของผมเนี่ยมีกล้องวงจรปิดครับเดี๋ยวผมดูให้ครับ นี่ครับแฟนของคุณ เป็นคนเอาไปเองครับ
โอ้ยนี่แกพูดอะไรของแกเนี่ยฉันไม่ได้อยากจะแต่งงานกับพี่ทามมันซะหน่อย เออฉันจะหลอกมันให้หมดตัวไปเลย นั่นแหละ นี่แก ฉันเนี่ยได้แหวนเพชรเม็ดโตมาด้วยนะงามงามมาก อืมแค่นี้ก่อนนะ จ้า พี่ทาม
แคม คุณทำแบบนี้กับผมได้ยังไงอะ ไม่คิดเลยว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้ เสียแรง ที่อุตส่าห์รัก